หรือมีใครเดินตามหลังผมหรือไง เพราะผมอยากจะอยู่ที่สูงเพื่อจะมองเห็นชัดขึ้นนะ เขาคือใครพี่ มาตอนไหนวะเนี่ย พี่ใช่ไหมชุดดำใช่ไหม ผมยาว มาตอนไหนอะ เอ้า สวัสดีครับ PFC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย แล้วก็พี่แฝด V2 ทุกคนนะ ตอนนี้ผมเองอยู่ในป่า แล้วก็เป็นป่าไผ่ที่ผม เคยมานานมากๆแล้วทุกคนนะ วันนี้ตั้งใจจะมาตามหาศาล ศาลแห่งหนึ่งที่ผมเคย มาเจอเหมือนเป็น ผู้ดูแลศาล แล้วก็เหมือนเป็นนักรบ โบราณประมาณนั้นนะทุกคนนะ ซึ่ง ผมมาครั้งนี้เพื่อมาดูเขาว่าเขายังมีการเฝ้าหรือว่าคอยดูแลความเรียบร้อยในป่าแห่งนี้หรือเปล่า ซึ่งผมมาครั้งก่อนอ่ะ ผมเคยพา เพื่อนแฟรงค์หรือว่ามิสเตอร์แฟรงค์มาที่นี่ เพื่อมาตามหาพี่หญิงเพชรของ เพื่อนแฟรงค์นะทุกคนนะ ซึ่งครั้งก่อน เขาเดินผ่านทางนี้ แล้วเราก็เจอ คนดูแลศาลหรือเป็นเหมือนเป็นนักรบโบราณคนนั้นอยู่ที่นี่ กลับมาครั้งนี้เพื่อเข้ามาดูว่าเขายังอยู่หรือเปล่าแล้วก็อย่างที่บอกครับก็มา เคารพแล้วก็มาไหว้ อาจจะขอพรหรือจะให้เขาช่วยเวลาเราเดินป่า ให้เขาคุ้มครองเราในให้แบบปลอดภัยแคล้วคลาดทุกคนนะ โอเค งั้นถ้าพี่คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ที ส่วนใครต้องการอยากจะบูชาของขลังของดีจากเรา จากท่านชีปะขาวจากพ่อแก่ นะหรือเป็นของที่เป็นการปลุกเสกจากเมืองบาดาลมาก็สามารถ แจ้งได้ทุกคนนะ จะเป็น เศียรพญานาคนะทุกคนหรือจะเป็น เบี้ยแก้ เหล็กไหลจะเป็นเม็ดกำไลแล้วก็ประคำเหล็กไหล หรือจะเป็นจี้เหล็กไหลที่ ไม่ใหญ่มากเป็นจี้ธรรมเหล็กไหลนะไม่ใช่เหล็กไหลเจ็ดสีทุกคนมันเป็นเหล็กไหลปกติ ติดต่อมาได้ทุกคนมีการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะอยากค้าขายบางครั้งอยาก ร่ำรวยอยากจะแคล้วคลาดปลอดภัยก็ติดต่อมาได้ทุกคนนะซึ่ง เรามีเป็นตะกรุดกับสีผึ้งมหาเสน่ห์ด้วยทุกคนช่วยในการค้าขายแล้วก็เรื่องการปกป้องสิ่งไม่ดีนะติดต่อมาได้เลย เพราะว่า มีพี่ๆหลายคนที่ บูชาไปแล้วได้ผลแล้วก็ ทำให้ การค้าขาย แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจดีขึ้นนะ ก็ติดต่อมาได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็สามารถโทรมาที่เบอร์ผมได้เลย 0615930408 หรือจะแอดบ้านเขียวแอดไลน์มาก็ได้นะ YAI YAI 112542ครับผมนะ โอเค เดินทางทุกคนมันจะนกร้องแปลกๆสักอย่างทุกคนนะ ไปตามหาศาลดังกล่าวกันทุกคนนะ Let's go ทุกคนได้ยินเสียงเหยี่ยวร้องไหม มันกำลังออกล่าเหยื่อแล้วก็กำลังส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะทุกคนนะได้ยินเสียงชัดเจนมากร้องมาดังเอาเสียงแบบน้ำแหลมออกมาให้พี่นะ มันร้องดังมากพวกเหยี่ยวอะผมลืมเอาขาตั้งกล้องมาพี่ถ้าสั่นหรือว่าไม่ค่อยนิ่งก็ขออภัยทีนะทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้เหมือนมีร่องรอยการคุ้ยของสัตว์ป่าหรือเปล่านะซึ่งผมบอกเลยที่ผมเคยพามิสเตอร์แฟรงค์มาแถวนี้แล้วก็เจอศาลอ่ะ มันเป็นนักรบโบราณเฝ้าศาลคือเขาเข้มงวดแล้วก็มีความดุดันมากนะ มีความดุแล้วก็อย่างที่บอกมันน่าเกรงขามมากๆซึ่งเราเองก็ต้องเคารพสถานที่ของที่เขาอยู่ทุกคน เรามาที่ของเขานะพี่ได้ยินเสียงไหมเสียงนกเหยี่ยว มีร่องรอยการก่อไฟเลยทุกคนตรงนี้มันจะเป็นร่องห้วยเก่าทุกคนถ้าดูจากลักษณะนะเป็นร่องห้วยที่จะมีน้ำก็ต่อเมื่อช่วงหน้าฝนนะเส้นเนี้ยใช่ไหมจะมีพวกร่องข้างๆอารมณ์เหมือนโป่งนะตรงกลางจะมีน้ำก็ต่อเมื่อหน้าฝนจริงๆนะตรงนี้เสียงนกร้องไพเราะมากเลยได้ยินไหมเหยี่ยวร้องดังมากพี่ มีต้นมะเดื่อนี่ทุกคน ต้นมะเดื่อขึ้นตรงนี้ได้ทุกคนนะ ทั้งที่มันไม่ค่อยมีน้ำ แต่มันขึ้นได้พี่ เพราะส่วนมากผมเจอต้นมะเดื่ออยู่ติดน้ำมากกว่านะ แล้วมันก็ดันมีผลให้เห็นด้วยนะ เพราะส่วนมากเห็นต้นมะเดื่อจะมีอยู่ใกล้พวกริมห้วยนะ ลำภาชีเงี้ย ว้าวพี่วันนี้ท้องฟ้าเปิดดีมากแต่ว่า แสงเข้าไม่ค่อยถึงที่เท่าไหร่ทุกคนนะ เพราะว่าใบไม้มันหนาทุกคนนะ แต่เห็นแค่ช่องนี้เดียวเจอ ข้างหน้าก็ใบไม้หนาเลย ว้าวเถาวัลย์ใหญ่มากพี่ โอ้ กล้องไม่ค่อยนิ่งนะทุกคนนะ ขออภัยทีนะครับผม โอ้ ที่ต้นไม้ใหญ่สวยมากพี่ ธรรมชาติมาก ว้าว อุ้ย ลื่นลื่นลื่น โอ้ยต้นไม้นานาพันธุ์ สวยงามมากทุกคนพี่ ทุกคนไปกันต่อ ว้าว คน แสงออกแล้วพี่ ว้าว เมื่อกี้ลำแสงออกมาสวยมากพี่ให้ดูชัดๆอีกรอบหนึง ใช่ไหม ลำแสงพุ่งตรงมาสวยมากเลยพี่ อากาศดีมากๆเลยนะ บรรยากาศโคตรดีเลย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม เสียงเหมือนมีอะไรหัก มีอะไรเหยียบกิ่งไม้ อากาศรู้สึกว่าอากาศเย็นมากๆตอนนี้ ว้าว อากาศเย็น อากาศเย็นมาก ผมพยายามเดินแบบเงียบๆนะ ไม่ส่งเสียงดัง ว้าว ลมพัดวันนี้เย็นมากๆทุกคน ต้นไม้อย่างนี้น่าสร้างที่พักมากทุกคน อยู่ติดกันสักสองสามต้นนะ จะดีมากๆนะ บนเป็นไม้ วางเรียงกันไว้หรือเปล่า นกร้องไพเราะมากพี่ ร้องไม่หยุดเลยนะ ควันยังออกปากอยู่ทุกคน เห็นไหม ควันยังออกปากเลยนะทุกคน ดู เห็นไหม ควันออกปากพี่ อากาศยังเย็นอยู่ เย็นสุดยอดเลย ตอนนี้อยู่บนเนินเขาพี่ มองไปจะเห็นเป็นด้านล่าง ทางผมเดินมาแล้วก็ต้องมีทางชันพี่เจอไหม อากาศดีมากเลยทุกคน อึ๊บ ขึ้นไปที่สูงเรื่อยๆ จะสวยแค่ไหน ว้าว เฮ้ย นกเหรอ ได้ยินเสียงเหมือนคนหักกิ่งไม้ข้างล่างอะ ที่ผมขึ้นมาที่สูงไม่ใช่หรอกทุกคนไม่ใช่จะมาชมวิวนะ ผมมาอยู่ที่สูงเพื่อดูว่าใครตามผมมาหรือเปล่า หรือมีใครเดินตามหลังผมหรือไง เพราะผมอยากจะอยู่ที่สูงเพื่อจะมองเห็นชัดขึ้นนะ ตอนนี้ผมยังได้ยินเสียงเหมือนอะไรเหยียบกิ่งไม้อยู่ จากข้างล่าง จากนั้น ผมพยายามหามองมันเป็นใครหรือว่าตัวอะไรหรือว่าสัตว์ป่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่บนต้นไม้เลย เพื่อส่อง โอ้นกร้องเพราะมาก ได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงคนไหม ทุกคนได้ยินไหมเสียงมันมีคนร้อง ได้ยินไหม เฮ้ย เสียงอะไรทุกคน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน ทุกคนครับ ผมเดินมาจนเจอแล้วนะทุกคนนะศาลที่ผมเคยมาเมื่อก่อนนั้น นะแล้วก็เป็นศาลที่มีนักรบโบราณเคยเฝ้าไว้อยู่ แต่ตอนนี้ผมมาผมไม่เจออะไรนะทุกคนนะได้ยินเพียงเสียงนก แล้วก็เสียงที่ผมได้ยินเหมือนคนตะโกน มันก็เงียบไปเลยนะ เสียงที่มีคนตะโกนก่อนหน้านี้แล้วก็มีการเหยียบกิ่งไม้ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย ตอนผมมาเจอศาลแห่งนี้ทุกอย่างก็เงียบไปหมดทุกคน ลมพัดเว้ยลมพัดเว้ยพี่ ลมพัดลมพัด ก็คิดในแง่ดีก็เป็นเรื่องของธรรมชาติพี่ นะทุกคนน่าจำศาลนี้ได้นะเป็นศาลที่ผมเคยมาเมื่อก่อนนั้นนะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ตรงนี้เป็นทั้งศาลและเป็นทั้งสุสานด้วยนะ มีร่างที่โดนฝังที่นี่อยู่ นักรบโบราณที่ ถวายชีวิตเฝ้าศาลแห่งนี้ เฝ้าพื้นที่แห่งนี้นะ พวกกิ่งไผ่มันล้มไม้พี่ ผมขอเคลียร์ออกให้นะ ตั้งกล้องยากทุกคน เพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องแบบเหน็บได้ ผมต้องตั้งพื้นอย่างเดียวนะ เหมือนผมไม่เจออะไรในศาลทุกคนนะ เหมือนทุกอย่างหายหมดเลยทุกคน ผมมาครั้งก่อนผมเจอมันเป็นพวกรูปปั้นต่างๆอยู่ข้างในศาลนะ มาครั้งนี้ผมไม่เจออะไรทุกคน ไม่เจออะไรทุกคนนะ ทุกอย่างหายไปหมดเลยในศาลทุกคนนะ ไม่รู้หายไปไหนพี่ เกลี้ยงหมดเลยทุกคนดี เฮ้ยพี่ ใครวะเนี่ย ชุดดำใช่ไหม ชุดดำใช่ไหม ใครอะ มาตอนไหนวะ เขาคือใครพี่ มาตอนไหนวะเนี่ย พี่เจอไหม ชุดดำใช่ไหม ผมยาว มาตอนไหนอะ เอ้า บอกเขาอยู่ที่ศาลนี้เหรอ คือใครวะเนี่ย ตามไปดีไหมอะ ใครอะ ผู้หญิงพี่ผู้หญิงผู้หญิง แต่ว่าเขาเดินไปก้มหน้าไม่เดินเงยหน้าขึ้นนั่นเดินก้มหน้าพี่ นกก็ร้องน่าดูเลย ใครอะ ใครวะ ชุดดำเดินในป่าอย่างนี้ทุกคน เขาจะไปเรื่อยพี่เขาแบบ เดินไปของเขาแบบก้มหน้าเดินเรื่อยทุกคนไม่ได้สนใจทุกคนนะ เขาจะไปเขาเรื่อยๆทุกคน พี่ผมไม่ใช่ทุกคนผมว่าไม่ใช่ละ แล้วก็เสียงผมได้ยินเสียงเป็นคนเรียกครูคือเสียงนี้แน่ทุกคนนะ อย่าหลงเชื่อหลงเชื่อพี่ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะ ไม่ใช่คนนะผมว่าชุดดำนี้แปลกๆนะทุกคนนะ ไม่ใช่คนนะ แปลกๆนะพี่นะแปลกๆนะ ดูดิ เหมือนคนไม่มีชีวิตชีวาทุกคน กลับดีกว่าคนผมว่ามันปกติทุกคนกลับดีกว่า พี่ไม่ควรตามไปนะ